ธัญญ่าอาสยามประกาศชัดต่อจากนี้จะขอโฟกัสแค่ลูก ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ดังใจหวังแล้วสำหรับธัญญ่าอาสยาม หลังจากที่เธอประกาศข่าวดีกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ในงานแต่งกับสามีอาโล โดยได้ลูกชายตั้งชื่อน้องคาโล ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีล้นหลาม และล่าสุดสาวธัญญ่าที่โพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพท้องป่อง พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งระบุ ขอบคุณที่มาอยู่ในท้องแม่นะครับ หัวใจผูกกันสู้ไปด้วยกันนะลูก จากนี้แม่จะขอโฟกัสที่หนูให้มากๆ แม่จะสร้างแต่พลังบวกให้กับตัวเอง เพื่ออนาคตของหนูนะครับ หนูคือกำลังใจนะ คาโล ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม